ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fat Boy ข้าวนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำระบบสมุด Codex นะครับ ACK Game Top Up Center รับเติมเกม ราคาถูก ปลอดภัย เติมไว 100%ติดต่อได้เลยที่ Facebook ACK Top Up หรือ Line @ACK Top Up มีเครื่องหมาย at sign ด้วยนะครับ บางคนก็อาจจะพอรู้แล้วนะครับว่ามันเป็นสมุดที่จะบันทึกข้อมูลของ monster ที่เราเคยโจมตีไว้ อย่าง monster ที่เรายังไม่เคยตีเนี่ย เราก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลนะครับ เนี่ยมันต้องตี 10 ครั้งถึงจะเปิดเผยข้อมูลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าอีกข้อดีหนึ่งที่แจ่มมากๆของ Codex เลยก็คือ มันจะมีรางวัลสะสมนะครับ ถ้าคุณตี monster ตามจำนวนที่มันกำหนด อย่าง Anthromaid ใน map Waterfall Cave เนี่ย แจกไข่ฟ้าเมื่อคุณฆ่ามันครบ 7,500 ตัว เนี่ยผมกดรับเลย แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าตีครบ 15,000 ตัวเนี่ยได้การ์ดไปเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย map เลยที่หากว่าคุณตี monster ครบ คุณจะได้การ์ดไป แม้แต่การ์ดฟ้าก็มีแจกนะครับ ใบเนี้ยถ้าซื้อในตลาดเนี่ยราคาแพงมากอยู่ที่ 3,500 ปีกเลยทีเดียว ก็ใน Codex นะครับ ผมจะอธิบายเนาะว่าแต่ละค่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเอาไปอันนี้แล้วกันครับ คืออันเนี้ยก็จะเป็นคำอธิบายย่อของ monster อาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ แค่เป็น background อันนี้จะเป็นเผ่าของ monster นะครับ อันนี้คือประเภทที่ monster โจมตี อันนี้ธาตุที่ monster ใช้โจมตีนะครับ อันนี้คือ HP แล้วก็ถ้าคุณตีครบจำนวนที่กำหนดคุณจะได้อะไร อย่าง Border Dwarf Miner เนี่ย ตีครบ 5,000 ตัวได้เงิน 21,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น drop ที่ Monster drop นะครับ ก็จะเป็นการ์ดนะครับ โชว์ว่าการ์ดของมันเนี่ยทำอะไรได้ อย่าง monster ที่เป็นบอสเนี่ยก็เช่นกันนะครับ monster ที่เป็นบอสส่วนใหญ่แล้ว พอตีครบ 100 ตัวก็จะได้กล่อง ซึ่งในกล่องเนี่ยก็มันจะเป็นของที่สุ่ม drop จาก monster ตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ โดยที่อย่าง monster บอสเนี่ยเขาก็จะ drop ของหลายชิ้นเนาะ ก็มีโอกาส drop ของพวกนี้นะครับ ดูได้เลย นี่ก็เหมือน monster ทั่วไปแหละครับ ก็คือบอกว่าเป็นชนิดอะไร HP เท่าไหร่ โจมตีประเภทอะไร ใช้ธาตุอะไรในการโจมตีนะครับ อย่าง monster ตัวไหนที่คุณตีไม่ถึง 10 ครั้งเนี่ย คุณก็อาจจะไม่ได้เห็นข้อมูลตรงนี้นะครับ คือ Codex เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆเลย ในเวลาที่คุณแบบติด quest ของบอสตัวใดตัวหนึ่ง สมมุติว่าคุณติด Desert Predator เนี่ย ที่คุณต้องทำก็คือคุณมาตีให้ครบ 10 ตัว แล้วคุณก็มาดูข้อมูลพวกนี้ แล้วคุณก็เลือกการ์ดที่แก้ทางได้ อย่างเช่นคุณรู้แล้วว่า Desert Predator เป็น Beast Type คุณก็อาจจะเลือกการ์ดที่โจมตีเผ่าสัตว์ได้แรงขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมใช้ Codex ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนี้เพื่อให้คุณไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่ผมจะนำมาฝากในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ